ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ คุณของบิดามารดา คุณของครูบาอาจารย์ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่บรรดาญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพก็จะได้มาเล่าเรื่องของนิทานธรรมะพื้นบ้านล้านนาเรื่องกำพร้าวัวทอง วันนี้ก็มาถึงตอนที่7หลังจากที่ท่านทั้งหลายได้ฟังไป6กันที่ผ่านมา เรื่องราวนั้นเดินทางมาถึงตอนที่วัวทองนั้นได้เข้าไปสู้กับวัวของพระราชาจำนวนหลายร้อยหลายพันตัว พระราชาถึงแม้วัวจะแพ้แต่ว่าด้วยความที่เป็นพระราชาที่ชั่วไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ และก็หาอุบายต่างๆที่จะทำให้กำพร้าวัวทองกับวัวเขาทองนั้นแพ้ให้ได้นะก็คือพูดภาษาชาวบ้านแล้วก็คือขี้โกงนั่นแหละนะเมื่อต่อสู้กันไปแล้วเนี่ยจนครบค่ำแล้วยังตัดสินไม่ให้ชนะเนี่ยก็เลยบอกว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนวัวหลายร้อยตัวหลายพันตัวเนี่ยโดนขวิดบางตัวก็ตายบางตัวก็วิ่งหนีสุดท้ายแล้วถึงตอนค่ำพระราชาก็บอกว่าเอาละวันนี้พอก่อนแต่ว่ายังไม่แพ้นะวันพรุ่งนี้เช้าเราก็มาว่ากันใหม่เราชนวัวยังไม่ชนะยังไม่แพ้กันถ้าฉันชนะเธอจะต้องมาเป็นทาสรับใช้นะแต่ถ้าเธอชนะนี่จะยกราชสมบัติให้ยกบ้านยกเมืองให้พระราชาโกงก็เลยออกอุบายอีกเมื่อตอนค่ำมาทั้งสองพี่น้องก็พากันเดินทางกลับไปที่ศาลาพักร้อนเหมือนเดิมต่างก็คุยกันว่าเอ๊เนี่ยวันนี้นี่พี่เป็นยังไงบ้างนะพี่สู้กับวัวตั้งแต่2ตัว4ตัว6ตัว8ตัวไปจนถึง 3,000 ตัวเนี่ยทั้งช้างทั้งควายเนี่ยสู้พี่ไม่ได้เลยพี่เหนื่อยมากนะพี่ก็บอกว่าพี่เหนื่อยมากวันพรุ่งนี้นะน้องเอ๋ยพี่สู้ไม่ได้แน่นอนวัวตัวนี้รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะสู้ไม่ได้แล้วก็สั่งเสียกับน้องชายว่าวันพรุ่งนี้นะถ้าพี่วัวเนี่ยแพ้ประชาชนชาวบ้านทั้งหลายเห็นว่าเป็นวัวที่มีความแข็งแกร่งเป็นวัวที่ผิดปกติมีพลังมากกว่าวัวทั่วไปเนี่ยจะต้องตายลงเนี่ยพวกเขาจะพากันชำแหละเนื้อของพี่ไปกินไปเป็นธรรมเป็นอาหารเพราะฉะนั้น ให้น้องเก็บรวบรวมกระดูกของพี่แล้วก็เอาไปหาที่สมควรแล้วก็เอาไปฝังไว้พี่ชายสั่งเสียน้องชายอย่างนี้แล้วก็ ทั้งคู่ก็พากันพักผ่อน นอนร้องไห้ด้วยกันว่าพรุ่งนี้จะต้องจากกันแล้วคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่สองพี่น้องได้อยู่ด้วยกัน ในฝ่ายของพระราชา เมื่อนำทั้งวัวทั้งควายทั้งช้างมาสู้เนี่ยสู้ไม่ได้ก็เลยออกอุบายบอกให้ทหาร บอกว่าพวกแกไปหาเครื่องสังเวยเป็นบายสีจะเป็นหัวหมูเป็น เครื่องบวงสรวงของเทวดาต่างๆเอามาจัดให้เต็มที่เลยนะ มีทั้งสุรายาเมาของทุกอย่างที่เป็นของบวงสรวงเทวดา แล้วไปบวงสรวงกับเจ้าที่เจ้าที่ก็คือที่ปกปักรักษาเมืองกาสีนี่แหละนะ เรียกว่าผีเล้ามูลเมืองก็คือเจ้าที่ที่ดูแลเมืองนั่นเองนะไปบนบานศาลกล่าวบอกว่าบัดนี้นะได้มีภัยเข้ามารุกรานบ้านเมืองเมืองกาสีเนี่ยมีวัวตัวเก่งเข้ามาขวิดเอาชนะวัวในเมืองเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะเพราะฉะนั้นตอนนี้บ้านเมืองกำลังจะได้รับความเสียหาย เจ้าผีเจ้าที่ที่เขาได้กินได้บริโภคกับอาหารที่พระราชาสั่งทหารทำให้เนี่ยก็ต้องมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีนะ เมื่อเจ้าที่ได้รับเครื่องสังเวยแล้วก็เลยแปลงกายมาเป็นวัว แปลงกายมาเป็นวัวตัวใหญ่มากมีเขาที่แหลมคมเหมือนดาบสลีกันชัย พร้อมที่จะออกรบดังนั้นเมื่อเช้าวันต่อมาวัวทั้งสองก็ พากันมาที่ลานที่เดิมอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางประชาชนจำนวนมากมายที่เข้ามาเฝ้าดูการชนวัว ระหว่างวัวของพระราชากับวัวเขาทอง เมื่อได้เวลาแล้ว วัวทั้งสองก็พุ่งเข้าใส่กัน เจ้าวัวเขาทองนี้ไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้วก็วิ่งเข้าไปชนนะใช้เขาเนี่ยทิ่มแทงวัวผีเนี่ยเรียกว่าวัวผีก็แล้วกันวัวผีแล้วมูลเมืองผีเจ้าที่เนี่ย ขวิดไปครั้งแรก วัวผีเจ้าที่แยกออกไปสองร่างเป็นสองตัวซึ่งมีตัวขนาดเท่ากันนะ ไม่ตายเป็นวัวผีนี่ไม่ตาย ขวิดครั้งที่สองวัวเพิ่มปริมาณมาอีกเป็น4ตัว ขวิดเพิ่มเข้ามาอีกเป็น8เป็น16เป็น32เป็น64เป็น128ถึง500ตัว ขวิดไปยังไงก็ไม่ตาย แถมเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกถึง500ตัว เมื่อโดนวัวเขาทองขวิดแล้วนี่เจ้าวัวของเจ้าที่บางตัวนี่วิ่งหนีเข้าป่าไปสักพักก็วิ่งกลับมาใหม่นะ ถึง 1,500 ตัวขยายกว้างเข้าไปอีกขยายเพิ่มปริมาณจำนวนนับหมื่นตัวเต็มไปหมดรูปร่างลักษณะเหมือนกันหมด เจ้าวัวเขาทองนี่ไล่ขวิดก็ขวิดเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีจนเหนื่อยแล้วทีนี้ แล้วมีวัวผีตัวที่เป็นหัวหน้าตัวที่เป็นหลักนั่นแหละเป็นเวทเป็นมนต์เพราะว่าไม่ใช่วัวธรรมดาขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นรูปร่างสูงใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ พ่นพิษใส่วัวเขาทองทำให้วัวเขาทองโดนได้รับพิษของวัวผีตัวเนี้ย ทำให้ล้มตายไปต่อหน้าต่อตาประชาชนทั้งหลายที่มุงดูกันอยู่ก็โอ้ ต่างวิพากษ์วิจารณ์พระราชาในชั่วร้ายจริงๆทำร้ายจนถึงขนาดตายเลยนะเมื่อเจ้าวัวเขาทองตายแล้วเนี่ยก็ทำให้ประชาชนทั้งหลายพากันเข้าไปชำแหละเอาเนื้อของวัวเขาทองเนี่ยไปแบ่งกันเอาไว้ไปทำอาหารทำให้เหลือแต่กระดูกของวัวเขาทองกองเต็มไปหมดเลยนะ ดังนั้น น้องชายก็คือกำพร้าวัวทองได้เห็นแล้วก็รู้สึกสังเวชใจร้องไห้พี่ชายตัวเองโดนชาวบ้านเนี่ยชำแหละเนื้อไป เหลือกองกระดูกก็เก็บกระดูกพี่ชายพร้อมทั้งน้ำตานี่แหละหอบเอาไปไว้แล้วก็ไปขุดหลุมฝังไว้ที่สมควร อันนี้เป็นการต่อสู้กันที่ไม่เป็นธรรมที่พระราชาเนี่ยใช้เป็นอุบายสำหรับการฆ่า เมื่อ วัวเขาทองได้ตายลงไปแล้วก็น้องชายก็เอากระดูกไปฝังเอาไว้ที่สมควรแล้วพระราชาก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้เธอแพ้แล้ววัวของเธอน่ะแพ้แล้วเธอจะต้องไปเป็นข้าทาสรับใช้ ตามที่สัญญากันตามที่ตกลงที่ได้พนันกันเอาไว้ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ทำให้ ไม่เป็นที่น่าชอบใจสำหรับประชาชนทั่วไปที่เข้ามาดูมุงดูอยู่ว่าพระราชาใช้อุบายในการโกง อันนี้เป็นเนื้อหาของพระธรรมเทศนากันที่7หลังจากที่ วัวเขาคำนั้นวัวเขาทองตัวนี้แพ้แล้วเนี่ยทำให้ น้องชายก็คือกำพร้าวัวทองจะต้องไปเป็นข้าไปเป็นคนรับใช้ในรั้วในวัง ก็คนทั่วไปอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนี้ท่านทั้งหลายเพราะความที่พระราชาเป็นคนที่ฝังใจว่าคนไหนเก่งคนไหนดีได้ยินอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าพระราชาจะต้องเป็นคนที่เก่งต้องเป็นคนที่ดีเท่านั้นคำว่าแพ้จะต้องไม่มีพระราชาจึงเป็นคนแบบนี้เรื่องราวกันต่อไปกันที่8จะเป็นอย่างไรก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับฟังกันว่า กำพร้าวัวทองได้เข้าไปเป็นทาสรับใช้ในรั้วในวังแล้วจะ ได้รับการอุปถัมภ์จะได้รับการค้ำชูหรือว่าจะถูกรังแกก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามในกันที่8ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญทุกท่านทุกคนทุกประการขอเจริญพร